อันนี้คือเราปรุงใส่น้ำส้มเพิ่มไปเมื่อกี้ อืม ทุกคน ตาเป็นคนที่สั่งแล้วอ่ะ จะชอบให้สามีสั่งพิเศษ ไม่ว่าจะกินอะไรอะค่ะ อืม ดูนะ ยั่วๆเลย อืม
นี่ในน้ำก็ไปนั่น
อร่อย วันนี้นะคะ คือไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ทุกคนสั่งก๋วยจั๊บมากินค่ะ นี่ดูนะคะ ได้แบบทุกคนใส่ทุกอย่างใช่ไหมพ่อเนี่ย
ทุกอย่าง
ใส่ไข่ใส่หมูกรอบมีไส้มีทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
อืม แล้วก็เทน้ำไปนะคะ น่ากินมาก น่ากินมาก โอ้ อุ้ยร้อนเลยค่ะ ร้อนเลยทุกคน หืม ไม่ปรุงก็อร่อยอ่ะอาม
อืม
สั่งร้านในแอปเหรอ
เจ้าประจำเลยนะ
เจ้าประจำ โห อร่อย ทุกคนปกติจะไม่ค่อยได้อัดนะ เวลาสั่งมากินที่บ้านอ่ะ ทุกคนดูค่ะ โอ้โอ้ยตายหกแล้วค่ะทีนี้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยแชทนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ ยั่วๆเลยค่ะ ทุกคนดู โห อร่อยมาก พวกเครื่องเยอะมากนะ อืม
หมดไหมน่ะ
หมดสิ อื
<laughs>
ม ดูเฮ้ย ร้อยทุกคน อืม ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรเลย ไปกว่าการได้นั่งกินข้าวในบ้านแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ทุกคนค่ะ เอ <laughs> อ บรรยากาศแบบว่าเปิดแอร์นะคะ ทุกคนเนี่ย คือเยอะจริงเนี่ย ก๋วยจับน้ำข้นเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ อืม ดูไข่นะคะ อืม อันนี้คือคือเครื่องในใช่ไหม
ข้างใน
ทุกคน โอ้
ของเขาคือน้ำข้นจริงๆนะมันต้องปรุงเยอะ
อืม ไม่ต้องปรุงเลยเนี่ย ถ้าถ้าเราอยากเผ็ดก็ใส่พริกถ้าอยากเปรี้ยวก็คือใส่น้ำส้มก๋วยจั๊บร้านนี้นะคะ
อืมแต่พริกจบ
ไม่รู้ร้านไหนนะคะ สามีสั่ง อืม
เรียบร้อยไปหนึ่ง
เขากำลังจะไปทำงาน อืม แล้วตัวตาเนี่ย ซื้อมาแล้วก็ต้องกินเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็นแล้วมันไม่อร่อย คุณพ่อ เก็บพุงหน่อยค่ะ <laughs> อิ่มเลยใช่ไหม อร่อย อร่อยมากทุกคนค่ะ ทุกคนมีร้านประจำมีร้านอร่อยที่ไหนบ้าง คอมเมนต์กันหน่อยนะ เออ อันนี้ตาก็สามีจะเป็นคนที่สั่งในแอปมาให้กินบ่อยๆ ชื่นใจค่ะ อืม อืม